เรื่องทองอุไร หลอนบ้านซ่อนศพ ฤตธรรม เรื่องมันเกิดที่บ้านหลังนั้นนั่นแหละ เขาถึงได้รู้เรื่องว่าที่นั่นมีผี และเริ่มจากเช้าในวันนั้น แม้จะเป็นเวลา สิบโมงเช้า หากท้องฟ้าด้านนอกกลับมืดทะมึนด้วยเมฆหนาเหมือนฝนจะตก ภายในห้องเช่าโสมๆโจสะดุ้งตื่นเพราะฝันร้าย ฝันบ้าอะไรก็ไม่รู้ น่ากลัวชิบ เขางัวเงียลุกจากที่นอนบางๆ ภายในห้องเช่าคับแคบสลัวเลือน หัวสมองมึนตึบ ฤทธิ์เหล้าที่ซัดกันกับเพื่อนเกลยยังค้างอยู่ มันกี่โมงกี่ยามแล้ววะเนี่ย เขามองนาฬิกาแล้วเลยมองหาเพื่อนร่วมห้อง แต่ไม่เห็น มันคงออกไปทำงานตั้งแต่เช้าแล้ว หรือไม่ก็ออกไปทำธุระที่ไหนสักแห่ง แม่งอึดชิบหาย เมื่อคืนเมาปลิ้นกันขนาดนั้น มันยังลุกไหว ชายหนุ่มลุกไปล้างหน้าล้างตาเรียกสติ สายแล้วควรออกไปหาอะไรกินแล้วออกไปวิ่งรถ แต่พอเปิดกระเป๋าสตางค์ดู กลับต้องพับความคิดเรื่องกินไว้ ตายโหง เงินหายไปไหนหมดวะ กระเป๋าสตางค์ของเขาไม่เหลือเงินแม้แต่บาทเดียว ทั้งที่เมื่อเย็นวานเขายังจำได้ว่ามีเงินอยู่เกือบพัน ขณะเขาพยายามนึกลำดับเหตุการณ์ พลันสายกาก็ไพล่ไปเห็นขวดเบียร์ที่นอนเกลื่อนอยู่มุมห้อง คำตอบก็อยู่ที่นั่นนั่นเอง เฮ้อ เมาทีไรก็ใจใหญ่ทุกที โดนไอ้แดงหลอกแดกตามเคย นี่แหละเป็นเหตุผลที่เขาเก็บเงินไม่เคยได้ มีเท่าไหร่ก็ใช้หมด จนเป็นหนี้นอกระบบอยู่หลายบาท และเมื่อนึกถึงหนี้ เจ้าหนี้ก็มาเยือนในทันที เสียงลูกน้องเฮียอา เจ้าของเงินกู้ดอกเบี้ยโหด ไอ้เบิ้ม ไอ้ลอย คุยกันพึมพำตรงมาทางห้องพัก พวกมันคงมาเก็บดอกเงินกู้ร่วมหมื่นที่เขาค้างเป็นแน่แท้ ตายแน่กู โจหมอบราบไปกับพื้น ค่อยๆคลานไปหลบในห้องน้ำ ทำตัวให้เงียบที่สุด ประหนึ่งว่าภายในห้องนี้ไม่มีคนอยู่ สองคนนั้นคุยกันพึมพำอยู่หน้าห้อง เหมือนกำลังส่องมองลอดบานเกล็ดเข้ามาหาตัวเขา เสียงมันทั้งสองพูดปรึกษาอะไรกันอยู่พักหนึ่ง ก่อนเดินห่างออกไป เฮ้ย คิดว่าจะได้หยอดน้ำข้าวต้มอีกซะแล้ว เขายกมือขึ้นทาบอก โล่งใจ โชคดีที่พวกมันไม่เคาะห้องเรียกเหมือนครั้งก่อน วันนั้นไอ้แดงอยู่ด้วย มันไม่รู้เปิดประตูรับหน้าตายเฉย เขาเลยถูกกระทืบไปตามระเบียบเอาซะหน้าตาปูด ครั้งนี้เขาอาจรอด แต่ครั้งหน้าเขาอาจไม่โชคดีเหมือนคราวนี้ ถ้าตราบใดยังไม่มีเงินส่งดอก ฉะนั้นทางรอดเดียวของเขาในเวลานี้ก็คือออกไปวิ่งรถเพื่อหาเงิน ปกติแล้ววินแห่งนี้จะมีรถวิ่งกันหลายสิบคัน ต้องเข้าคิวเพื่อรับส่งผู้โดยสารกันยาวเหยียด แต่วันนี้ผิดจากทุกวันไม่มีเพื่อนออกมาวิ่งรถเลยสักราย คงด้วยสภาพอากาศอันอึมครึมเหมือนฝนจะตกนั่นแหละทำให้บรรยากาศดูซบเซาเหงาหงอย ตรอกซอกซอยเหมือนร้างผู้คนสัญจร โจจอดรถแล้วพาตัวเองไปนั่งจ่องรอผู้โดยสารอยู่บนนั้นเพียงลำพัง เป็นการรออย่างยาวนานแล้วไร้ซึ่งความหวัง เวลานาทีผ่านไป ท้องก็หิว เงินก็ไม่มี ผู้โดยสารก็ไม่มา นี่มันวันนรกจกเปรตอะไรกันวะเนี่ย โจบ่นพึมพำกับตัวเอง เขาทำได้แค่ทอดสายตาไปนอกเพิงพัก มองเศษใบไม้ใบหญ้า และถุงพลาสติกที่กลิ้งหมุนไปตามถนนที่ว่างเปล่า โจรู้สึกอ้างว้าง เดียวดายอย่างบอกไม่ถูก คล้ายกับว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่หลงเหลืออยู่บนโลกนี้ โลกอันมัวหม่นในบรรยากาศคลึ้มฝนชวนหดหู่ สายลมเย็นพรูพัดมาไม่ขาดสาย กระทบกายจนรู้สึกเย็นสถานไปทั่วทุกรูขุมขน พลันนั้นเองกลิ่นควันธูปจากไหนไม่รู้ ก็ลอยมากระทบกับจมูก เล่นเอาเขาขนลุกเกลียว หันรีหันขวางแลหาที่มาของกลิ่น แต่ขณะที่กำลังกวาดตาหาที่มานั่นเอง พลันเสียงรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งก็ดังแหลมตรงมาทางนี้ มันเป็นเสียงรถผ่าท่อที่ได้ยินที่ไหนก็จำได้ในทันที เพราะเสียงมันเป็นเอกลักษณ์ บรรลัยแล้วไง เขาเหลียวไปมองตั้งแต่ไกล มันก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ของลูกน้องเฮียอาจริงๆ ไอ้เบิ้มคนขับ ไอ้ลอยซ้อนท้าย มันทั้งสองขับรถมาตามหาเขา หรือเข้ามาเก็บเงินในภายในซอยโรงไม้แห่งนี้ก็ไม่แน่ใจ โจรีบเอนหลังนอนราบไปกับเพิงพัก เพื่อพลางสายตาให้ยากแก่การสังเกต หลับตาฟังเสียงรถที่แล่นใกล้เข้ามาด้วยใจที่หลุนระทึก หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนถูกเขย่า ยิ่งเสียงรถมอเตอร์ไซคันนั้นแล่นเข้ามาใกล้มากเท่าใด หัวใจก็ยิ่งเต้นระทึกไปมากเท่านั้น เขานอนตัวเกร็งจนแทบจะลืมหายใจ เม็ดเหงื่อแตกซิกเต็มใบหน้าและฝ่ามือ มือเท้าเย็นเฉียบยังกับคนตาย แต่ก่อนเขาจะหัวใจวายไปเสียก่อน เสียงรถมอเตอร์ไซค์ผ่าท่อคันนั้นก็แล่นห่างออกไป โจถึงกับถอนหายใจเฮือกด้วยความโล่งอก ลืมตามองตามก็เห็นรถมอเตอร์ไซคันนั้นลับหายเข้าไปภายในซอยโรงไม้ คิดว่าจะได้กินยำตีนของไอ้สองคนนั้นเสียแล้ว สองคนนี้คงเข้ามาเก็บเงินคนภายในหมู่บ้านเสียมากกว่าจะตามหาเขาโดยตรง แต่อีกสักพักมันสองคนก็คงกลับออกมา และคราวนี้เขาอาจไม่โชคดีเหมือนคราวแรก งั้นจะรออะไรล่ะ โจรีบลุกขึ้น เดินอ้อมไปทางด้านหลังเพิงพักที่สร้างจากเศษไม้อัดและผ้าใบหาเสียง กะจะหลบอยู่ตรงนี้สักพักแล้วค่อยออกไป บรรยากาศยังอึมครึม ลมพัดแรง แผ่นผ้าใบคลุมหลังคาตีกันดังพึบๆอยู่ตลอดเวลา ราวกับมีมือลึกลับมากระตุกไหว แล้วไม่รู้ว่าเขาหูฝาดหรือหลอนไปเอง เขาเหมือนจะได้ยินเสียงคนถอนหายใจดังอยู่ใกล้ๆ ทั้งที่บริเวณนั้นก็ไม่มีใคร พลัน ตักตักตัก แก ตุ๊กแกแถวแถวนั้นดันทะลึ่งร้องขึ้น เล่นเอาเขาตกใจสะดุ้งโหยง ใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม ไอ้ตุ๊กแกบ้า มาร้องอะไรเอาตอนนี้วะ ตกใจหมด เขาเหลียวมองหาตัวมันแต่ไม่เห็น พลันนั้นเอง เสียงเย็นๆก็ดังขึ้นจากหน้าเพิงพัก มีใครอยู่ไหมจ๊ะ ไปส่งยายหน่อยจ้าทำเอาเขาตกใจอีกคำรบหนึ่ง เสียงผู้โดยสารมาใช้บริการนั่นเอง โจตั้งสติได้ก็รีบวิ่งพรวดออกไปทันที หญิงชรายืนหิ้วของพรุงพรังรอท่าอยู่ข้างรถ โจกระโดดคล่อมรถมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสตาร์ทเครื่องในทันที ขึ้นเลยยาย เขาหันไปบอกหญิงชราในชุดผ้าซิ่นสีกลม และเสื้อลายลูกไม้สวยงาม เจอกันอีกแล้วพ่อหนุ่ม ไปส่งยายที่บ้านหน่อยนะ แกเอ่ยทักแบบแปลกๆ ราวกับรู้จักกันหน้าก่อน แต่เขาจำไม่ได้ รู้สึกแค่เพียงคุ้นหน้า แน่ล่ะ แกอาจจะเคยมาใช้บริการกับคนในวินคนใดคนหนึ่งก็เป็นได้ จะให้ไปส่งที่ไหนครับ เขาถามต่อ หากอีกฝ่ายย้อนขึ้นเสียงสูง อ้าว จำไม่ได้เหรอ ก็บ้านสองชั้นหลังเดิม ก่อนจะถึงหมู่บ้านนานานิเวศไง โจงงงหนักขึ้นไปอีก ที่หญิงชราพูดยังกับเคยมาใช้บริการกับเขาแล้ว ยายคนนี้ท่าจะเพี้ยน เดี๋ยวพอใกล้ถึงแล้วบอกผมอีกทีแล้วกัน เขาหันไปพูดกับหญิงชราก่อนบิดคันเร่งออกไปจากบริเวณนั้นด้วยความเร็ว
ทว่าขับออกไปยังไม่พ้นปากซอย เสียงท่อแหลมดังบาดหูก็ดังแว่วมาแต่ไกล แทบไม่ต้องเหลียวมอง เขาก็รู้ว่าเป็นรถใคร ชายหนุ่มบิดคันเร่งขึ้นในทันที รถทะยานไปข้างหน้าด้วยความเร็ว จนยายที่ซ้อนท้ายร้องปรามเสียงดัง ช้าลงหน่อยไอ้หนุ่ม มันอันตราย ฝนมันจะตกแล้วยาย เดี๋ยวไม่ทัน โจแสร้งต่อไปส่งๆ และไม่คิดจะผ่อนคันเร่งลง หญิงชราบ่นขมมงเฉง ขวากอดเอวเขาแน่น แต่เขาไม่สน โดนด่ายังดีกว่าโดนกระทืบ รถแล่นไปได้อีกหน่อย สายฝนก็โปรยเม็ดลงมาเป็นสายแรก ถนนเริ่มเปียกและลื่นเป็นอันตราย แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังบิดเร่งไม่มีผ่อน ผ่อนได้ไง พวกนั้นยังไล่กวดตามหลังมา แล้วก่อนจะถึงหมู่บ้านนานานิเวศไม่ไกล หญิงชราก็บอกให้เลี้ยวรถเข้าไปทางซ้ายมือ เป็นถนนเล็กๆ ที่สองข้างปลูกต้นทองอุไรเป็นแนวยาว ออกดอกเหลืองอาราม ทอดยาวลึกไปถึงในสวนร่มครึ้ม
แล้วต้นทองอุไรที่เห็นนี่แหละทำให้เขานึกถึงเรื่องเล่าจากเพื่อนวินด้วยกันว่า แถวละแวกหมู่บ้านแห่งนี้จะมีบ้านหลังหนึ่งเก็บศพของเจ้าของบ้านไว้ เป็นคู่ผัวเมียที่เพิ่งจะแต่งงานกันไม่นาน แล้วประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต พ่อแม่รักลูกชายมาก จึงแอบเก็บศพลูกชายและลูกสะใภ้ไว้ภายในเรือนหอ จุดสังเกตของบ้านหลังนั้นก็คือต้นทองอุไร ต้นไม้โปรดของคนตาย ว่าแต่จะใช่หลังเดียวกันหรือเปล่า เขาก็ไม่แน่ใจ พลันที่เขากำลังคิดสงสัยเกี่ยวกับบ้านหลังนั้น รถก็แล่นไปถึงหน้าบ้านสองชั้นหลังใหญ่เข้าพอดี พร้อมๆกับเม็ดฝนที่เทกระหน่ำลงมาอย่างหนัก เข้าไปหลบฝนข้างในก่อนเถอะพ่อหนุ่ม หญิงชราเอ่ยชวนตอนกำลังเร่งไขประตูรั้วเข้าไป เขาแหงนมองบ้านสองชั้นตรงหน้าอย่างไม่สู้จะสบายใจ ไม่เป็นไรยาย เดี๋ยวผมรีบกลับออกไปเลยดีกว่า ทว่ายังไม่ทันที่เขาจะหักคันบังคับตีวงเลี้ยวกลับ ในม่านฝนอันพร่าเลือน มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งกำลังวิ่งผ่าฝนตรงมาทางนี้ จะใช่ลูกน้องเฮียอาหรือเปล่านะ แต่จะใช่หรือไม่ใช่ เขาก็ยึดคติที่ว่าปลอดภัยไว้ก่อน โจรีบจอดรถเยาะวิ่งตามยายคนนั้นเข้าไปในทันที ฝนตกหนักขนาดนี้เห็นทีจะสู้ไม่ไหว ผมขอเข้าไปหลบฝนสักหน่อยแล้วกันครับยาย หญิงชราหันมาส่งยิ้มให้ แต่ไม่ได้พูดอะไร โจรีบผลุบตามหญิงชราเข้าไปในอาณาบริเวณบ้านอย่างรวดเร็ว แต่ไม่ได้เข้าไปภายในบ้านตามคำเชื้อเชิญ โดยเขาขอเลือกยืนหลบฝนอยู่ที่โรงรถแทน โรงรถที่ไม่มีรถแม้แต่คันเดียว เสื้อผ้าผมเปียกฝน เดี๋ยวจะทำให้บ้านเลอะเสียเปล่า เขาบอกไป แต่ลึกๆ เขายังนึกถึงต้นทองอุไรนั่น ว่ามันจะใช่สถานที่เดียวกันไหมกับที่เพื่อนเคยเล่าให้ฟัง ไม่เป็นไร เข้าไปเถอะ อยู่ข้างนอกหนาวแย่ หญิงชรายังรบเร้าอีกหลายหน จนเมื่อเห็นว่าเขาไม่เปลี่ยนใจแน่ แกจึงพละจากไป เมื่อหญิงชราหายเข้าไปภายในบ้านแล้ว ทุกอย่างก็ดูจะเงียบงัน เว้นแต่ลมฝนที่ยังโหมกระหน่ำลงมาอย่างไม่ขาดสาย ท้องฟ้าด้านนอกมืดคล้ำ ดำทะมึนดูน่ากลัว ภายในโรงรถก็มืดมัวชวนหลอนไม่แพ้กัน
ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ที่แล่นตามเข้ามา ก็ไม่รู้หายไปไหน เพราะเขาไม่เห็นหรือได้ยินเสียงอีกแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม มันก็วางใจอะไรไม่ได้ เพราะถ้าเป็นไอ้สองคนนั้น มันร้ายนักล่ะ ไอ้เรื่องซุ่มรอกกระทืบคน โจยืนหลบฝนอยู่ในโรงรถได้สักพัก สายตาก็ไพล่ไปเห็นชายชราผมขาว นั่งอยู่บนศาลาหลังเล็กๆ ตรงมุมสวน คนสวนละมั้ง แต่งตัวมอซอแบบนั้น โจนึก ร่างผอมๆ นั่งดูดบุหรี่อย่างไม่ทุกข์ร้อนอาณาธรใดๆ กับละอองฝนที่ซัดสาด เหม่อมองไปอีกทางหนึ่ง เหมือนจะไม่เห็นเขาแต่อย่างใด
ไม่นานสภาพอากาศก็ยิ่งดูแปรปรวนหนัก ทั้งลมทั้งฝน เทกระหน่ำลงมาดังอื้ออึง หมู่ไม้น้อยใหญ่รายรอบบ้าน โยกสะบัดไหว ราวกับถูกมือยักษ์กระชากถอน เศษกิ่งไม้ผุปลิวหล่นลงดังโครมคราม และมีอย่างน้อยสองชิ้น ปลิวกระเด็นมาเกือบโดนตัว จนเขาต้องขยับถอยลึกเข้าไปข้างในโรงรถอันมืดสลัว แล้วสภาพอากาศอันเลวร้ายนี่เอง สักพักหญิงชราก็เปิดประตูมาร้องเรียก ไอ้หนุ่มเอ้ย ข้างนอกมันอันตราย เข้ามาหลบข้างในเร็ว คราวนี้เขาไม่รอช้า เรียบยกมือป้องหัว วิ่งฝ่าลมฝนตรงเข้าไปในบ้าน แต่แวบหนึ่งเขาได้ชำเลืองมองไปทางศาลากะจะชวนชายชราเข้าไปข้างในบ้านด้วย แต่ไม่เห็นแกเสียแล้ว หายไปไหนวะ โจพยายามกวาดตาหาไปทั่วบริเวณ เออ แปลกแฮะ ตะกี้ก็ยังเห็นอยู่เลย ขนตามร่างกายเขาลุกเกลียวขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ แต่เมื่อก้าวเข้าไปในบ้าน เขาก็เลิกคิดถึงชายแก่คนนั้นไป ภายในบ้านกว้างโอ่โถง เครื่องเรือนทันสมัย ถูกจัดไว้อย่างลงตัว ภายใต้แสงสลัว เนื่องจากไฟถูกเปิดไว้เพียงไม่กี่ดวง ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ จัดวางอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เหมือนไม่เคยถูกเคลื่อนย้ายแม้สักครั้งเดียว บรรยากาศภายในบ้านเงียบเหงาวังเวง เหมือนร้างคนอาศัย คนคนเดียวที่เขาเห็นในตอนนี้ก็คือหญิงชราที่เดินนำอยู่ตรงหน้าเท่านั้นเอง แกเดินนำเขาไปจนถึงโต๊ะอาหารติดกับห้องครัว เดี๋ยวยายจะอุ่นกับข้าวให้คุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงเสียก่อนนะ คุณผู้หญิงคงจะหิวแล้ว หนุ่งนั่งอยู่แต่ตรงนี้หลัก ฝนหยุดแล้วค่อยไป จากประโยคนี้นี่เอง เขาถึงรู้ตัวว่าเข้าใจผิดมาตลอดที่คิดว่าหญิงชราเป็นเจ้าของบ้าน แกบอกต่อว่าที่ต้องยกสำรับอาหารไปถึงชั้นบน นั้นก็เพราะท่านทั้งสองสุขภาพไม่ค่อยดีมาหลายปีแล้ว เวลาส่วนใหญ่ในแต่ละวันจึงหมดไปกับนอนอยู่บนเตียง เมื่อแกผละไปที่ครัวได้พักหนึ่ง กลิ่นหอมฉุยของแกงพะแนง และพะโล้ก็โชยออกมาให้ได้กลิ่น พร้อมกับมีเสียงเคลื่อนไหว เสียงจานชาม ดังกระทบกันดังให้ได้ยิน ทำให้พอนึกภาพออกว่า หญิงชรากำลังจัดสำรับข้าวอยู่ พ่อหนุ่มมานี่หน่อยเร็ว ยายมีเรื่องรบกวน จู่ๆหญิงชราก็ชะโงกหน้ามาเรียกเขาให้ไปหา แกขอแรงให้ชายหนุ่มยกถาดอาหารขึ้นไปยังชั้นสอง พร้อมบอกเหตุผล เขายายไม่ค่อยดีนะ ช่วยยายหน่อยนะ จะดีหรือยาย เดี๋ยวเจ้าของบ้านตกใจแย่ ที่จู่ๆมีใครที่ไหนก็ไม่รู้โผล่ขึ้นไปถึงห้อง โจรีบท้วง แต่แกก็บอกว่าคุณผู้หญิงใจดีไม่ว่าอะไรหรอก เว้นแต่คุณผู้ชายที่ไม่ค่อยจะชอบคนแปลกหน้าสักเท่าไหร่ อ้าว ยังไงล่ะยาย ชายหนุ่มรู้สึกสับสนไม่น้อย เมียไม่ว่าแต่ผัวจะไม่พอใจ แต่ไม่ต้องกังวล ตอนนี้เพิ่งเวลาบ่ายโมงตรง คุณผู้ชายและคุณผู้หญิงหลับอยู่ จะตื่นอีกทีก็ตอนบ่ายโมงครึ่งของทุกวัน ถ้าเขายายไม่เจ็บ ยายคงไม่รบกวนพ่อหนุ่มหรอก นะ ช่วยยายหน่อยนะ แกส่งสายตาอ้อนวอนน่าสงสาร เอาก็เอาวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ตอบแทนบุญคุณแกที่ให้เข้ามาหลบฝนหน่อยก็แล้วกัน
โจ๊กถาดอาหารขึ้น มันค่อนข้างหนัก สำหยดน้ำตามกางเกงยังไหลจากปลายเท้า เป็นอุปสรรคกับการก้าวขึ้นบันไดพอสมควร ทำให้เขาต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ เสียงฝีเท้าของเขาดังเป็นจังหวะตามที่ก้าวเดิน ส่วนเสียงอื่นใดภายในบ้านนั้นเงียบหายไปได้สักพักแล้ว ตั้งแต่ที่โจ๊กก้าวขาขึ้นบันไดมา เขาเหลียวมองลงไปอย่างด้านล่าง แต่ก็ไม่เห็นหญิงชราแต่อย่างใด ทุกอย่างมันเงียบเชียบ ราวกับภายในบ้านหลังนี้ มีเขาอยู่เพียงคนเดียว อย่าคิดมากนะ รีบๆเอาอาหารนี่ไปไว้ แล้วก็รีบกลับลงมา เขาสูดลมเข้าปอดเฮือกใหญ่ แล้วเดินต่อ จุดหมายอยู่ที่ห้องทางขวามือตามที่หญิงชราบอก โจไปหยุดที่หน้าประตูห้อง ใช้มือซ้ายประคองถาดอาหารไว้ มือขวาบิดลูกบิดประตู แอด เสียงพานพับดังบาดหู จนเขาต้องเบามือ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังมีเสียงดังอยู่ดี จนเขากังวลว่าคนข้างในจะตื่น โดยเฉพาะชายเจ้าของบ้านที่หญิงชราบอกว่าไม่ชอบคนแปลกหน้า มันเป็นเรื่องแปลกอยู่เหมือนกันที่เจ้าของบ้านพากันนอนกลางวัน และตื่นในตอนบ่ายโมงครึ่งของทุกวันแบบตรงเป๊ะๆอย่างที่หญิงชราบอก แต่ก็นั่นแหละคนป่วยอะไรก็เป็นไปได้ ภายในห้องมืดตื้อพรางทุกอย่างที่อยู่ภายในนั้น แต่แสงสว่างจากด้านนอกที่สาดเข้ามา ก็พอให้เห็นอะไรได้บ้างในอากาศสลัวเลือน ข้างในก็เหมือนห้องนอนทั่วไปที่มีเครื่องเรือนเพียงไม่กี่ชิ้น ตู้ โต๊ะเครื่องแป้ง และเตียงนอน บนเตียงนั่นเองที่เขามองเห็นร่างตะคุ่มคุ้มสองร่างนอนเหยียดยาวอยู่บนนั้น ผนังหัวเตียงมีนาฬิกาเรือนใหญ่แขวนอยู่ แต่มองเห็นเวลาได้ไม่ชัด เขาหันกลับมาวางถาดอาหารลงที่โต๊ะทางปลายเตียง และกำลังจะหันหลังกลับออกไป ทว่าพลันนั้นเอง จู่ๆก็มีเสียงถามเย็นๆ ดังมาจากเตียงนอนเบาๆ กับข้าววันนี้เป็นอะไรจ๊ะยาย เล่นเอาเขาถึงกับสะดุ้ง หันกลับไปมอง ร่างของผู้หญิงผมยาวในเงาสลัวกำลังหยัดกายลุกขึ้นนั่ง ว่าไงจ๊ะยาย กับข้าวเป็นอะไร เขาอ้ำอึ้งคิดหาคำพูดดีๆไม่ทัน เออ ผมเป็นแค่วินมอเตอร์ไซค์ที่ยกอาหารมาส่งแทนยาย ส่วนกับข้าวเป็นพะแนง พะโล้ และผัดผักรวมครับ เขาตอบกลับอย่างนอบน้อมอย่างที่สุด หากอีกฝ่ายตวาดกลับด้วยเสียงฉุนเฉียว กล้ามากนะที่ขึ้นมา
ไม่เห็นจะใจดีอย่างที่หญิงชราบอกเลย ชายหนุ่มตกใจ นิ่งค้างพูดอะไรไม่ถูก แล้วพลันนั้นเองฟ้าก็คำรามหึ่ม เสียงดังสนั่นไปทั่วอาณาบริเวณ พร้อมกับแสงสว่างวาบของอัศนีบาทที่ผ่านวาบเข้ามาทางบานเกล็ด เผยให้เห็นทุกอย่างภายในห้องกระจ่างชัดถนัดตา โจเบิกตากว้างตะลึงงัน นาฬิกาที่แขวนอยู่ข้างฝา บอกเวลาบ่ายโมงครึ่งไม่ใช่บ่ายโมงตรงอย่างที่หญิงชราบอก แล้วน่าตกใจยิ่งกว่านั้น ชายที่นอนและหญิงที่ลุกนั่งนั้น ต่างก็อยู่ในโลงแก้วที่วางอยู่เคียงกัน ใบหน้าของเธอขาวซีดยังกับไข่ปลอก ภาพอันน่าสะพรึงปรากฏอยู่ชั่วขณะก่อนจะดับมืดลงตามเดิม พะผี โจร้องลั่น หันขวับจนตัวชนเข้ากับถาดอาหารบนโต๊ะ พลัดตกเสียงดัง สองผีกระโดดผลึงผ่านออกมาจากโลงแก้วอย่างมหัศจรรย์พันลึก ตุ๊บ สองร่างตกลงใกล้ๆ ยื่นมือหมายจะคว้าตัวเขา มานี่ข้าจะบอกอะไรให้ ชายหนุ่มตกใจสุดขีด พุ่งทะยานออกจากห้องอย่างไม่คิดชีวิต เสียงฝีเท้ายังตามไล่หลังมา ขณะเขากระโจนลงบันไดชนิดไม่นับขั้น ทว่าจู่ๆตรงตีนบันได หญิงชราก็พรวดออกมา คว้าตัวเขาไว้แน่น ไอ้หนุ่มเกิดอะไรขึ้น เสียงดังเอะอะเชียว ช่วยด้วยยาย ฉันถูกผีหลอก โจรละล่ำละลักบอก ขณะพยายามดิ้นรนเพื่อจะไปต่อ หากถูกแรงไว้ไม่ยอมปล่อย เหมือนแกพยายามจะเรียกสติของเขาให้กลับคืน ใจเย็นพ่อหนุ่ม ใจเย็นๆ คุณผู้ชายกับคุณผู้หญิง เขาไม่คิดทำร้ายอะไรเองหรอก ยายเลิกโกหกเสียที ผีจะมาหักคอผมอยู่แล้ว โจพยายามเหวี่ยงสะบัดให้หลุด แต่แกก็แรงเยอะผิดปกติจากคนแก่
ทันใดนั้นเอง ฟ้าก็ผ่าเปรี้ยงลงมาอีกครั้ง ทำเอาภายในบ้านสว่างโพลงขึ้นมาอีกรอบ คราวนี้เองที่ทำให้เขาต้องช็อกตะลึงงันไปอีกหน เพราะหญิงชราที่เกาะกลุ่มตัวเขาตรงหน้านั้น ก็เป็นผีไม่ต่างจากสองผัวเมียเจ้าของบ้าน เพราะใบหน้าของหญิงชรานั้นขาวซีดเหมือนไม่มีเลือดหลงเหลืออยู่สักหยาดหยด ซ้ำใบหน้าแถบซ้ายยังเป็นแผลฉีกเวอะจนเห็นกระดูกโหนกแก้มขาวโพลนน่าสยดสยอง วินาทีนั้นหัวใจเขาจะขาดรอนลงเสียให้ได้ ขณะเนื้อตัวสั่นเทิมเกินควบคุม ผียายแก่แสยะยิ้มกว้างเหมือนผู้ชนะ <laughs> ยายตายแล้วจริงๆนั่นแหละมาอยู่กับยายไหมล่ะ พลัน
จู่ๆเสียงบานประตูหน้าบ้านถูกเปิดออก ทั้งสามผีเหลียวไปมองเป็นตาเดียว โจใช้จังหวะนั้นสะบัดแขนเหวี่ยงผียายแก่เต็มแรง แล้ววิ่งตรงไปทางนั้นในทันที ช่วยด้วยช่วยด้วย ชายหนุ่มร้องขอความช่วยเหลือจากคนที่เปิดประตูเข้ามา ทว่าคนคนนั้นกลับเป็นชายแก่ผมขาวที่หายไปจากศาลานั่นเอง เออ ผีหลอก โจแหกปากร้องลั่นยิ่งกว่าเดิม เบี่ยงตัวหลบตามสัญชาตญาณวิ่งสวนออกไป ตะลุยฝนไปจนพ้นประตูรั้ว ก็พุ่งตัวลนลานไปหารถมอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้ ทว่าตรงนั้นไม่ได้มีแต่รถ แต่มีลูกน้องเฮียอ๋อยืนตากฝนดักรออยู่ โจตกใจในทีแรก แต่ก็ยังพุ่งเข้าไปหา ช่วยด้วยช่วยด้วย ผีหลอกในบ้านมีแต่ผี ไอ้เบิ้มหนึ่งในลูกน้องเฮียอาจับตัวเขาไว้แน่น มือนั้นเย็นเฉียบเป็นน้ำแข็ง ใจเย็นๆ เรื่องนั้นไม่น่ากังวล แต่เอ็งฟังข้าก่อน พวกข้าสองคนไม่ได้ตามมาทวงหนี้หรือมาทำร้ายเอ็งแต่อย่างใด แต่จะมาขอโทษเอ็งต่างหาก ที่ขับรถไล่กวดเอ็งกับยาย จนเกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำตายด้วยกันทั้งหมด หา พูดบ้าอะไรเนี่ย โจตกใจกระโดดถอยออกห่าง เบิกตามองร่างอันชุ่มโชกตรงหน้าอย่างไม่เข้าใจ นั่นเองเขาถึงเห็นว่าเนื้อตัวของทั้งสองนั้นขาวซีดอย่างกับศพ บางจุดมีรอยแผลและมีเลือดที่ยังซึมไหล แขนขาของทั้งสองบิดงอผิดรูปจากปกติ เหมือนคนที่ประสบอุบัติเหตุหนักๆมา ถ้าเองไม่เชื่อเรื่องที่ข้าบอก ก็จงก้มดูปลายเท้าของตัวเองสิ เฮ้อเฮ้อ ไอ้เบิ้มเอ่ยขึ้นด้วยเสียงเย็นยะเยือกจากปากที่แทบไม่ได้ขยับ โจรีบก้มดูขาตัวเอง ก็พบว่ามันลอยอยู่เหนือพื้นจริงๆ และพอเหลียวไปมองขาของสองคนนั้น มันก็ลอยอยู่เหนือพื้นดินเช่นกัน เฮ้ย นี่เราตายแล้วเหรอ เขายืนตะลึงช็อก ความรู้สึกที่มีดิ่งวูบหายไปยังก้นหุบลึกที่ไร้ขอบเขต ใกล้ๆกันนั้นเอง ร่างของผียายแก่ก็ปรากฏตัวขึ้น ไอ้หนุ่มเอ๋ย ที่ข้าพาเองเข้าไปภายในบ้าน ก็เพื่อจะบอกความจริงกับเองนี่แหละ แต่เองก็เอาแต่ตกใจกลัว แล้วหนนี้ข้าก็หวังว่าเองจะจำเรื่องราวที่ตัวเองตายได้สักทีนะ หญิงชราเอ่ยขึ้นด้วยเสียงเย็นๆ ก่อนร่างทั้งหมดนั้นจะเลือนหายไปกับสายฝนอันชุ่มฉ่ำ ส่วนชายชราพอเปิดประตูเข้าไปภายในบ้าน เขาก็ไม่พบความผิดปกติใดเหมือนเช่นเคย ตลอดหนึ่งอาทิตย์ที่รับมาดูแลบ้านหลังนี้แทนคนเก่า เขาก็มักจะได้ยินเสียงแปลกๆดังอยู่บ่อยครั้ง มันอะไรกันวะ เสียงดังอยู่เรื่อย เฮ้อ ชายชราถอนหายใจยาว แล้วรีบเดินออกจากตัวบ้าน กลับไปที่ห้องพักเล็กๆ ทางด้านหลังบ้านหลังใหญ่ตามเดิม นอนหลบฝนอยู่ในนั้นก็ดีแล้ว ไม่น่าลุกออกมาให้เสียเวลาเลย ชายชรารับหน้าที่ดูแลบ้านผีนี้อีกนานหลายปี จนกระทั่งเสียชีวิต ในตอนนั้นเจ้าของบ้านก็แก่ชราไปมากแล้ว และกลัวตัวเองจะเสียชีวิตไปเสียก่อน จึงนำร่างของทั้งสองไปทำการฌาปนกิจให้ถูกต้องตามพิธีกรรมทางศาสนา และบ้านก็ถูกขายทิ้งไป ปล่อยให้บ้านทองอุไรเก็บศพผีกลายเป็นเพียงเรื่องเล่าขานที่ค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลา